สวัสดีค่ะ พบกันในไอที24 ชั่วโมงกับเอิญปานระพีนะคะทำเอาตื่นตระหนกกันทั่วโลกเลยค่ะ เมื่อมัลแวร์ร้าย wannacry ออกสร้างความเสียหายกับคนทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่ง wannacry นี้ก็เป็น ransomware ชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่ง ransomware นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ มีมานานแล้วแล้วก็ยังจะมีต่อไปอาจจะมีชนิดใหม่ออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าพอเกิดข่าวนี้ขึ้น ก็ทำให้หลายคนเริ่มตื่นตัวหันมาสนใจ ransomware กันมากขึ้นนะคะ และตอนนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้ว wannacry นี่คืออะไร แล้ว ransomware คืออะไรจะมาสร้างความเดือดร้อนกับเราแค่ไหน เรื่องนี้ไม่ไกลตัวค่ะ wannacry เป็น ransomware อย่างหนึ่ง ที่พฤติกรรมก็คือมัลแวร์ร้ายที่มาเรียกค่าไถ่เหยื่อ โดยจะมาทำการล็อกไฟล์หรือล็อกคอมพิวเตอร์ของเราไม่ให้ใช้งานได้นะคะ ก็เหมือนกับจับไฟล์จับคอมของเราเป็นตัวประกันนั่นแหละค่ะ เพราะจากนั้นก็จะมีข้อความมาเรียกค่าไถ่ขู่ว่าถ้าคุณอยากได้ไฟล์สำคัญในเครื่องนี้คืน คุณจะต้องจ่ายเงิน ถ้าไม่จ่ายก็อย่าหวังจะใช้ไฟล์สำคัญในเครื่องนี้ได้อีก โดยมัลแวร์นี้มุ่งโจมตีคอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการจะติดเจ้า ransomware ก็มักจะเกิดจากการคลิกลิงก์อันตราย หรือว่าไปดาวน์โหลดไฟล์แปลกๆในอีเมล หรือว่าเว็บไซต์ที่ทำให้เราพลาดพลั้งโหลดไฟล์แฝง ransomware อันตรายนี้มาด้วยค่ะ แต่สำหรับกรณี ransomware wannacry ที่กำลังเป็นกระแสอยู่นี้โหดกว่าตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่าเหยื่อนั่งเฉยๆ ไม่ต้องไปคลิกไปโหลดอะไรก็โดนได้ เพราะเจ้า malware wannacry นี้จะสแกนหาเครื่องเหยื่อเหมือนกับโจรที่มี master key ออกไปไขประตูตามบ้านเหยื่อ ไล่เปิดประตูไปเรื่อยๆ ใครที่ไม่ล็อกหลายชั้นก็เสร็จโจรโดนเข้ารหัสล็อกไฟล์ในเครื่องไว้เป็นตัวประกัน พร้อมโดนขู่เรียกค่าไถ่ตามข่าวที่บริษัทยักษ์ใหญ่หลายเจ้าโดนมาแล้วนั่นแหละค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วโจรไซเบอร์จะเรียกเงินค่าไถ่เป็นเงินบิตคอยน์โดยจะเพิ่มเงินค่าไถ่ขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งจ่ายช้าก็ยิ่งแพงค่ะ แต่เชื่อไหมคะ ถึงจะยอมจ่ายค่าไถ่ก็ไม่ได้แปลว่าโจรจะรักษาสัจจะยอมถอดรหัสปลดล็อกไฟล์ให้เราเสมอไป เพราะก็เกิดกรณีที่จ่ายแล้วก็ไม่ช่วยอะไรก็มีค่ะ ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันนะคะ วิธีป้องกันตัวจากเจ้า wannacry สำหรับผู้ใช้ Windows 8 และ Windows 10 ก็คือรีบอัปเดต Windows ส่วนผู้ใช้ Windows รุ่นเก่ากว่านั้น ก็ไปดาวน์โหลด patch จาก Microsoft ที่เปิดหน้าดาวน์โหลดให้เป็นกรณีพิเศษ เพื่อหยุดยั้ง wannacry แม้จะเลิกสนับสนุน Windows รุ่นเก่าบางรุ่นแล้วก็ตามนะคะ และเพิ่มความปลอดภัยอีกขั้น โดยให้ไปปิดตัว SMB 1 บนเครื่อง และบล็อกพอร์ตของ SMB ที่ต่อกับ Public Internet เพื่อปิดจุดโหว่ทำให้ wannacry ไม่สามารถโหลดตัวเองเข้าเครื่องเป้าหมายได้ค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ wannacry นี้ไม่ใช่ ransomware ตัวเดียวในโลกสักหน่อย ยังมี ransomware อื่น ๆ ที่มีมานานแล้ว แล้วก็ยังจะมีตัวใหม่ ๆ ต่อไปค่ะ ดังนั้นมาดูวิธีการป้องกันตัวเองจาก ransomware กันค่ะ อย่างแรก หากเจออีเมลที่เราไม่รู้จัก แนบไฟล์อะไรมาก็ไม่รู้ อย่าได้คลิกเปิดไฟล์นั้นโดยเด็ดขาด รีบทิ้งทันทีค่ะ ข้อ 2 ให้ทำการ backup ไฟล์สำคัญสำคัญไว้หลาย ๆ ที่ซะก่อนที่จะโดนมัลแวร์ร้ายมาเล่นงาน และอีกหนึ่งตัวช่วยที่อุ่นใจ ก็คือการลงโปรแกรมป้องกัน ที่จะป้องกันการติด ransomware ได้ก่อนที่มันจะมาทำร้ายเครื่องของเรานะคะ อย่างเช่นโปรแกรม EnSilo ที่สามารถช่วยปกป้องข้อมูลสำคัญของคุณให้ปลอดภัยจากเจ้า wannacry ตัวที่กำลังเป็นกระแสนี้ และยังป้องกัน ransomware ตัวอื่น ๆ ได้ด้วย สามารถแจ้งเตือนได้ทันทีเมื่อพบเห็นความพยายามในการเข้าควบคุมเครื่องที่ใช้งานค่ะ สามารถทำงานได้โดยไม่มีสะดุดแม้ขณะถูกโจมตีจากภายในเครือข่าย หากมีแฮกเกอร์พยายามจะเจาะข้อมูล และเนื่องด้วย EnSilo เป็น Endpoint Security รุ่นใหม่ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ฐานข้อมูลตรวจจับ malware หรือว่า ransomware อีกต่อไป ก็เลยทำให้ทำงานได้อย่างรวดเร็ว สามารถตรวจสอบในเชิงลึกที่แม้แต่แอนตี้ไวรัสก็ไม่สามารถทำได้ค่ะทำให้ EnSilo สามารถตรวจจับสิ่งแปลกปลอมที่ไม่มีในฐานข้อมูลได้ ซึ่งก็สามารถสอบถามข้อมูลทางเทคนิคเพิ่มเติมได้จากทางบริษัท Info Security Consultant นะคะ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ www.infosec.co.th ค่ะ เรื่องของ malware ในยุคนี้พศนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราจะบอกว่าไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าการโจมตีทางไซเบอร์ก็มีมากขึ้นทุกวัน แล้วก็สร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาลค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองให้ดี เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อรายต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ลิงก์ผู้นำระบบสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกา
4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ